ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สองลัคนาราศีนะครับในช่วงนี้ นะ ระวังเรื่องชิงรักหักสวาทไว้สักนิดหนึ่งก็ดี นะครับด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวที่ซินแสหมิงมองเห็นตรงนี้นั้น นะครับดาวเจ้าเรือนความรักของคุณ โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวคู่ศัตรู นะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็อีกหนึ่งลัคนาก็คือชาวลัคนาราศีตุล ทั้งสองลัคนานี้นะครับมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยกันทั้งคู่ นะและดาวอังคารนี้เองตอนนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งมหาจักร โคจรไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งอังคารกับอาทิตย์เนี่ยแม่งก็ไม่ค่อยถูกกันหรอกครับ นะครับแล้วก็อังคารนี้ยังไปทำมุมตรีโกณอยู่กับดาวเสาร์ ซึ่งรอบวงโคจรของดวงดาวในลักษณะนี้ซินแสหมิงเคยเห็นมา ก่อนหน้านี้นะครับ มันมักจะนำปัญหาจุกจิกเรื่องยุ่งๆในเรื่องความรักมาให้ มักจะมีเรื่อง ทำให้หึงหวง บางคนก็เป็นเรื่องชิงรักหักสวาท เป็นเรื่องจับผิดเรื่องขัดแย้งเรื่องสัมพันธภาพที่มันทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึก อื่นๆน่ะ นะ ฉะนั้นในช่วงที่ดาวอังคารยังเดินแบบนี้สองลัคนาราศีตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจริงๆเรื่องแบบนี้มันก็มีได้กับทุกๆลัคนานั่นแหละแต่ในช่วงนี้สองลัคนานี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ย้ำว่าหนึ่งในนั้นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ สองชาวลัคนาราศีตุล นะครับ ดาวยังคงโคจรตรงนี้อยู่ยังไม่ได้มีการขยับไปไหนนะแล้วก็อังคารเนี่ยไปโยกกับศุกร์ด้วย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะบันดาลให้เกิดความจุกจิกใจในช่วงนี้มันมาจากเรื่องของอารมณ์ ความไม่พึงพอใจล้วนๆฉะนั้นขอให้ ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นิดหนึ่งนะโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล